มือใหม่เข้าใจบ้านสวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาทำความรู้จักโครงสร้างเหล็กและโครงสร้างคอนกรีตกันครับ อาจจะเป็นปัญหาหนักใจของหลายๆคนที่กำลังคิดจะสร้างบ้านจริงๆครับสำหรับการเลือกโครงสร้างในการสร้างบ้านว่าจะใช้แบบไหนดี โครงสร้างคอนกรีต หรือโครงสร้างเหล็กดี ถึงจะเหมาะสมและคุ้มค่าคุ้มราคา วันนี้เราจะมาบอกถึงลักษณะเด่นของแต่ละประเภทกันครับ โครงสร้างเหล็ก เรียกได้ว่าเป็นเทรนด์ใหม่ที่กำลังมาแรงในหลายปีที่ผ่านมาในวงการก่อสร้างเลยก็ว่าได้สำหรับการใช้เหล็กมาทำโครงสร้างบ้านหรือโครงสร้างอาคาร โดยประเภทเหล็กที่นิยมนำมาใช้ในโครงสร้างเหล็กนั้น มีหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นเหล็กรูปพรรณ S-beam Wide Flange เหล็ก I-beam เหล็กฉาก เหล็กรางน้ำ เหล็กกล่องเหลี่ยม และเหล็กกล่องแบนเป็นต้น เพียงแต่ต้องเลือกประเภทการใช้งานที่เหมาะสมกับคุณสมบัติงานนั้นๆ ด้วยคุณสมบัติเรื่องการรับน้ำหนักและทนทานนี่แหละทำให้เหล็กได้รับความนิยมมากขึ้นเป็นพิเศษ มักจะถูกเลือกใช้งานในการก่อสร้างขนาดใหญ่ ใช้สำหรับทำโครงสร้างหลังคา เสา บ้านพักอาศัย หรืออาคารขนาดใหญ่ ซึ่งการเลือกใช้งานโครงสร้างเหล็กแบบนี้ จะมีน้ำหนักโครงสร้างโดยรวมเบากว่าคอนกรีต ทำให้ประหยัดส่วนของรากฐานและเสาเข็มได้ นอกจากนี้การใช้โครงสร้างเหล็กยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เหล็กเป็นวัสดุสำเร็จรูปที่ผลิตจากโรงงานมาอยู่แล้ว จึงได้มาตรฐานดีกว่าปูนหรือไม้ ซึ่งช่วยให้เรามั่นใจในคุณภาพของวัสดุมากกว่าการใช้งานคอนกรีตที่ต้องผสมเอง อีกทั้งยังประหยัดเวลาการก่อสร้างได้ดีกว่างานคอนกรีตเสริมเหล็กได้เป็นเท่าตัวเลยทีเดียว โครงสร้างคอนกรีต ถือเป็นโครงสร้างที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน และปัจจุบันก็ยังคงเป็นที่นิยมอยู่อย่างต่อเนื่อง สาเหตุที่ได้รับความนิยมมากขนาดนี้ก็หนีไม่พ้นเรื่องราคานี่แหละครับ โครงสร้างนี้มีราคาถูกกว่าโครงสร้างชนิดอื่นๆ แถมหาซื้อวัสดุได้ง่ายด้วย แต่ต้องเท้าความก่อนว่าโครงสร้างคอนกรีตมีส่วนผสมหลักๆได้แก่ ปูนซีเมนต์ หิน กรวด ทราย และที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำ ถือเป็นโครงสร้างที่มีส่วนประกอบที่หลากหลาย ทำให้ต้องใช้ความชำนาญในการผสม ถ้าทำไม่ดีอาจทำให้โครงสร้างบ้านไม่ได้มาตรฐานได้ ดังนั้นเลยได้นำเหล็กเข้ามาเป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบหลักในการสร้าง กลายเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก หรือเรียกสั้นๆว่า คสลนั่นเอง เพราะคอนกรีตมีคุณสมบัติในการรับแรงอัดได้ดี แต่รับแรงดึงได้ค่อนข้างต่ำมาก การเสริมเหล็กจึงเป็นการเพิ่มคุณสมบัติแรงดึง ทำให้รับแรงของวัสดุโดยรวมได้มากยิ่งขึ้น โดยจะสามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตร เหมาะสำหรับบ้านพักอาศัยและอาคารทั่วไป สำหรับชนิดของเหล็กที่เรานำมาเสริมในคอนกรีตนั้น จะมีด้วยกันสองชนิดคือ เหล็กเส้นกลมหรือเหล็ก อาร์ บี และเหล็กข้ออ้อยหรือเหล็ก ดี บี ปัจจุบันโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กได้ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อคุณภาพที่ได้มาตรฐานดีกว่าเมื่อก่อน สามารถหล่อขึ้นรูปได้อย่างหลากหลาย แต่ถึงยังไงก็ต้องใช้ความชำนาญและความละเอียดรอบคอบของช่างในการผลิต ทั้งขั้นตอนการเทคอนกรีต การบ่มคอนกรีต รวมไปถึงการผูกเหล็กและทาบเหล็ก เพื่อให้คอนกรีตแข็งแรงเต็มประสิทธิภาพ เมื่อมาถึงตรงนี้เพื่อนๆคงพอทราบแล้วว่าโครงสร้างทั้งสองรูปแบบ มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไป สิ่งที่เราควรคำนึงถึงก่อนตัดสินใจก็คือ การเลือกโครงสร้างให้เหมาะกับรูปแบบการใช้งาน และความชำนาญของช่างที่มีมากกว่า เพราะไม่ว่าจะเลือกโครงสร้างที่ดีเพียงใด แต่หากนำไปใช้ไม่ถูกประเภท รับน้ำหนักมากเกินไป สภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย หรือไม่พร้อมที่จะดูแลในอนาคต ก็อาจจะมีผลกระทบตามมาได้ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้มาอัปเดตข้อมูลที่น่าสนใจให้ได้รับชมกันต่อ และหากมีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใด อย่าลืมติดตามและรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ